GroupOFRL สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำตัวอักษร วิ่งตามนิ้วมือ แบบนี้ ด้วย kinemaster นะครับ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย อยู่ในนี้ละนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีการทำเนี่ย วันนี้จะสอนให้ละเอียดเลย ก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีการทำเนี่ย อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อได้ดูคลิปต่อๆไป ไป เข้าไปดูกันเลย ดูกันเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเห็นตัวอย่างตะกี้เนี่ย หลายคนคงเดาออกนะว่าเราใช้ปุ่มกุญแจในการทำนะครับ เรื่องปุ่มกุญแจเนี่ยผมตามติดมาหลายคลิปแล้ว เพราะผมรู้สึกว่าปุ่มกุญแจคือไม้กายสิทธิ์ หรือไม่ก็เป็นเหมือนกับประมาณยาสามัญประจำบ้านให้เราเนี่ยครับ เพราะว่าเวลาจะทำอะไรถ้าเป็นการเคลื่อนไหวที่อยากให้มันได้ตามที่ต้องการเนี่ยก็ต้องใช้ปุ่มกุญแจนะครับ เดี๋ยวอันนี้คือตัวอย่างโปรเจกต์ที่ผมทำไว้นะครับ ดูจากวิดีโอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ข้อความเนี่ยเริ่มเข้ามาตั้งแต่ บริเวณนี้ นะครับ ให้มันป๊อปป๊อปขึ้นมาให้มันโผล่ขึ้นมา แล้วให้มันไหลเรื่อยๆไปตามมือของเรานะครับ วิธีทำเนี่ยเวลาเราถ่ายเราต้องจินตนาการก่อนนะครับ ว่าอยากจะให้นิ้วไปทางไหนนะครับคอนเซ็ปต์ผมคือ ผมจะลากให้ตัวอักษรมันไปตามนิ้วนะครับ แล้วก็ เอามือไปจับมัน แล้วก็ ยัดใส่ขวดเลย อันนี้คือนี่คือเฟรมเปล่าๆที่ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ จินตนาการสำคัญที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มให้ตัวอักษรเข้ามาตั้งแต่ ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ไปที่ Layer แล้วก็ Text หรือข้อความนะครับ แล้ว ผมก็พิมพ์ข้อความที่ต้องการลงไปนะครับ โอเค สมมุติผมพิมพ์ข้อความไปละ ตอนนี้ข้อความอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีให้มันนิดนึงนะ ผมเอาสีดำเลยแล้วกัน เพราะว่าพื้นเป็นสีขาวๆเนาะ ผมเปลี่ยนเปลี่ยนฟอนต์ดีกว่านะ เปลี่ยนฟอนต์ไปที่ตัว A นะครับ เลือกภาษาไทย ผมอยากได้ฟอนต์ที่มันดูโตๆนิดนึง อ่ะ ตัวนี้แล้วกัน แล้วก็โอเค อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ผมใส่กรอบให้มันนิดนึงแล้วกัน เอาไลน์ตรงนี้นะครับ enable ก่อน ให้มันทำงานก่อน อ่ะ ตอนนี้มันเป็นดำเนาะ เปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วกัน ขยายมันได้นะครับ ตรงนี้คือส่วนที่ตกแต่ง ผมเติมเงาให้มันอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ Shadow เติมเงา อ่า โอเคมาละ เอาลายสีขาว เงาสีดำมันก็จะชัดขึ้นนะครับ อันนี้เราเลือกปรับได้ตามใจชอบเลยเนาะ แต่ก่อนที่จะเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าลืมนะครับว่า เดี๋ยวเราจะต้องใช้ปุ่มกุญแจ เพราะฉะนั้นวัตถุที่เอาเข้ามาจะต้องยืดไปถึงระยะ สุดทางก่อน ยืดเรื่อยๆ มันต้องมีกิริยาการของมันหลายอย่างนะครับ อ่ะ ก็คือมาตรงนี้ โอเค ทีนี้พอเราได้ขนาดที่ต้องการแล้ว เราเริ่มใช้ปุ่มกุญแจได้เลยนะครับ คลิกที่ตัวอักษรหรือวัตถุนั้น แล้วก็ไปที่ปุ่มกุญแจ อ่ะ เริ่มต้นเนี่ยจะต้องให้ข้อความอยู่ตรงนี้ นี่บริเวณที่นิ้วเราชี้นะครับ อ่า นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ ปรับ position ให้พอเหมาะ เราก็เริ่มใส่การเคลื่อนที่ให้มันเลย ต้องสังเกตไปเฟรมต่อเฟรมนะครับว่านิ้วมือเราไปทางไหน เราก็จะต้องเลื่อนตัวอักษรให้ไปทางนั้นนะครับ อันนี้จะเอาคร่าวๆเนาะ ให้พอเป็นไอเดีย ที่เหลือก็ต้องไปลองทำเป็นการบ้านนะครับ ดูนิ้วตัวเองนะครับ เลื่อนไป นิ้วไปด้านไหน เราก็เลื่อนตัว อุ้ย นิ้วไปด้านไหนเราก็เลื่อนตัวอักษรไปทางนั้นว่างั้น อันนี้ก็จะง่ายหน่อยเพราะมันเป็นเคลื่อนไหวแนวเส้นตรงนะครับ ก็เลื่อน เลื่อนหัวอ่าน แล้วก็เลื่อนวัตถุ ตอนนี้พอเรากดปุ่มกุญแจไว้เนี่ยนะครับ มันก็จะทำงานไปเรื่อยๆเลย ปุ่มบวกมันก็จะทำงานปกติ เมื่อไหร่ที่เราเลื่อนตัวอักษร มันก็จะทำงานปกตินะครับ ถ้าจำไม่ได้ลองย้อนกลับไปดูคลิปที่หนึ่ง คลิปที่สองนะครับ เรื่องการใช้ปุ่มกุญแจเนี่ยผมอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดแล้วนะครับ แล้วก็คลิปที่ทำเบลอหน้าก็ใช้ปุ่มกุญแจเหมือนกันนะครับ ที่ต้องเอาปุ่มกุญแจมาให้ทำให้ดูบ่อยๆ เพราะว่ามันเป็นเครื่องมือสารพัดประโยชน์จริงๆ เราสามารถไปประยุกต์ใช้กับอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับ ดูบ่อยๆจะได้คล่องขึ้นนะครับ เอาดูแล้วต้องทำด้วยนะ โอเค อ่ะ เลื่อนหัวอ่าน แล้วก็เลื่อนวัตถุ เลื่อนหัวอ่าน เลื่อนวัตถุ เลื่อนหัวอ่าน เลื่อนวัตถุ อ่ะ เอียงมานิดนึง เลื่อนหัวอ่าน ยังไม่ยอมหมด เลื่อนวัตถุ ตามนิ้วลงมาตลอดเลย นิ้วไปทางไหนก็เลื่อนไปทางนั้นนะครับ เลื่อนหัวอ่าน เลื่อนวัตถุลงมาอีก นะครับ ดูนิ้วเราเป็นหลักนะครับ ดูเฟรมนิ้วเราเป็นหลักเลย ตอนนี้ผมจะเริ่มจับแล้วนะ ตอนนี้ผมหลอกให้มันหยุดอยู่กับที่นะ แล้วเดี๋ยวผมจะจับมัน อ่า พอจับปั๊บเนี่ย อ่า ให้มันลงล็อกอะครับ เลื่อนไป เลื่อน ให้มันดิ้นดุกดิกหน่อยก็ได้ โดยการเลื่อนตำแหน่งมันนิดเดียว อ่า โอเค เหมือนมันมีชีวิตให้มันเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้ อารมณ์ประมาณว่ามันโดนจับอยู่นะ ตอนนี้โดนจับตัวอยู่ ตรงนี้จังหวะนี้อาจจะต้องการนิดนึง ผมดีไซน์ว่าตอนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยให้สีมันเข้มๆแบบนี้เนาะ แต่พอมันเข้าไปอยู่ข้างในเนี่ย สีมันต้องซีดลงหรือจางลง เพราะว่ามันเข้าไปอยู่ในขวดแก้วนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ยังอยู่นอกขวดนะครับ อยู่นอกขวดก็ต้องเลื่อนที่ตามนิ้วมือไปก่อน แล้วผมก็ใช้กรรไกรตัด ตูม เพราะฉะนั้นจะเป็นสองท่อนละนะครับ ท่อนแรกสังเกตว่านี่ จะมีปุ่มกุญแจมาร์กไว้แล้วนะครับ มาถึงนี้เป็นสีเข้ม ทีนี้ผมดีไซน์ว่าพอมันลงในขวดปั๊บ สีมันจะต้องซีดลงนิดหน่อย หรือว่าโปร่งแสงขึ้นนะครับ อ่ะ ตรงนี้นะ ผมเปลี่ยนสีให้มันก่อนเลยแล้วกันนะครับ วิธีการคือคลิกที่ ตัวอักษรท่อนนั้นนะครับ แล้วไปที่คำว่า blending หรือการผสมผสานภาษาไทยนะครับ แล้วผมลองเลือก normal อันนี้เป็นปกติธรรมดาหรือ normal อยู่ overlay อ่า แบบนี้ผมว่าน่าจะใกล้เคียงนะ อ่ะเราเอาสกรีนดีกว่า อ่ะผมเอาสกรีนนะ ปั๊บกดโอเคก่อน อ่ะ แสดงว่าท่อนแรกเนี่ย มันเป็นฟอนต์ที่อยู่นอกนอกขวด นะครับ ส่วนท่อนหลังเนี่ย เป็นท่อนที่จะต้องลงไปในขวด ผมก็เลยเปลี่ยนสีให้มันโปร่งแสงนิดนึง จะได้อารมณ์ว่า อ๋อ มันเข้าไปอยู่ในขวดแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้ลองทำเลย พอเปลี่ยนสีปั๊บ เริ่มกำหนดปุ่มกุญแจอีกทีหนึ่งกดที่ปุ่มกุญแจนะครับ อันนี้คือเริ่มต้นนะครับ สเต็ปต่อไปมันจะต้องเอียงเข้ามาละ นะครับ เอียงเข้ามา ผมจะมันเอียงเข้ามาละ อ่า สังเกตว่าสีมันจะ เพี้ยนเพี้ยนไปจากเดิมนะ เพราะว่าอารมณ์ประมาณว่ามันจะต้องเข้าไปอยู่ในขวด อ่า เลื่อนไปเรื่อยนะครับ ปรับไปเรื่อยๆนะครับ เลื่อนหัวอ่าน เลื่อนวัตถุ ปรับให้พอเนียนๆนะครับ เลื่อนหัวอ่าน เลื่อนวัตถุ เลื่อนหัวอ่าน เลื่อนวัตถุ อ่าโอเคให้มันเด้งไปมา อุ๊ย เด้งไปทางนั้นที ทางนี้ที ประมาณนี้ กำลังแบบเหมือนแมลงที่โดนจับเข้าในขวดแล้วมันพยายามจะหนีออกมาอะไรประมาณนี้นะ <laughs> ที่ผมจินตนาการนะประมาณนี้ อ่าโอเค ตอนนี้จะปิดขวดละ ปิดขวดได้แล้วนะครับ ขวดมันลงมาอยู่ข้างล่าง ตรงนี้ผมจะตัดตัวอักษรออกแล้วกันเป็นสองท่อนนะครับ ตัดเป็นสองท่อนเลย เพราะว่าท่อนหลังเดี๋ยวจะให้โผล่มาตอนที่ขวดขวดมันโผล่ขึ้นไม่ใช่ขวด <laughs> ขวดมันโผล่ตอนนี้ขวดมันยุบลงไปใช่ไหมครับ อ่าโอเค อ่าโอเค เดี๋ยวจะให้ตัวอักษรโผล่มาอีกทีตอนที่ขวดมันโผล่มาเนาะ จะได้เนียนๆหน่อย อ่ะมาดูสิ เลื่อนไปเรื่อยๆว่าขวดโผล่ตรงไหน อ่า ขวดจะเริ่มโผล่แล้วนะครับ เมื่อไหร่ที่ขวดโผล่มา ตัวอักษรก็ควรจะโผล่มาด้วยเนาะ อ่าโอเค ตรงนี้แหละ ตรงนี้นะครับ ขวดโผล่มาตัวอักษรควรจะโผล่มาด้วย กดปุ่มกุญแจเลยครับ แล้วก็ลากไปในตำแหน่งที่มันควรจะต้องอยู่นะครับ นี่ประมาณนี้ กดหัวอ่านเลื่อนวัตถุ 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 ตรงนี้ก่อนอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ เลื่อนหัวอ่าน เลื่อนวัตถุ อ่า ประมาณนี้ เลื่อนหัวอ่าน เลื่อนวัตถุ โอเค จบ ที่เหลือเราก็ใส่ sound effect ให้มันนะครับ นี่เขียวๆนี่ผมเอาเข้ามาแล้ว นี่สองตอนที่จับผมใส่อีกอันหนึ่งนะครับ Wood Sound แล้วก็ตอนที่ยัดลงลงขวดผมก็ใส่ อีกอันหนึ่งนะครับ Another Dramatic Rever อะไรนะ Revelation Wood สี่นะครับอลองดูที่อยู่ก็มีเสียง voice C and F voice สี่นะครับ C and F Boom หนึ่ง ก็ใส่ให้มันสนุกสนุกขึ้นอันนี้
วิ่งตามนิ้วมือ แบบนี้ ด้วย kinemaster นะครับ ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อย อยู่ในนี้ละนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีการทำเนี่ย วันนี้จะสอนให้ละเอียดเลย
ทำยังไงวันนี้ได้ดูกันแล้วอย่างชัดเจนว่ามันคือการใช้ปุ่มกุญแจ อย่างที่บอกนะว่าปุ่มกุญแจสามารถไปประยุกต์ทำอะไรได้เยอะแยะเลย เมื่อไหร่ที่มีการเคลื่อนที่ตามทิศทางหรือตำแหน่งที่เรากำหนด เราสามารถใช้ปุ่มกุญแจนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้วิธีการใช้เนี่ยไปดูได้ที่คลิปนี้นะครับ ปุ่มกุญแจได้มี สอง ตอนด้วยกันนะครับ ลองเข้าไปติดตามกันดู เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นรายละเอียดตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงใช้งานเป็นเลยและคลิปนี้คิดว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้มีคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ GroupO FRL สำหรับวันนี้สวัสดีครับ